สวัสดีค่ะ ก็วันนี้อยู่ไหนอ่ะ
ไม่มี อยู่ลพบุรี
<laughs>
คือว่ามีธีม
ทีมญี่ปุ่น เราเป็นนักเรียนญี่ปุ่น
แต่
แต่
หนังหน้าเหลือ20โอเคก็20 20
ยี่สิบ
อย่าคนสวยเขาไม่เล่น
ใช่
ไม่สวยก็ห้องไปก่อนโอเคปะไม่สวยหรอ
<laughs> ใช่ ไม่สวย
ไม่สวยเหมือนกันแต่ก็ห้อง
ฮะ
ค่าจ้างก็แพงนะเอ้ย
เฮ้ย
ไม่ได้ไม่ได้
แซ่บเวอร์
เอ้ยอยู่ไหนวะ
แซ่บปะ
โอเค
ก็ไม่มีอะไรมาก
แค่จะบอกว่า
ว่า
ร้อนมาก
<laughs>
ร้อนมาก
ใช
ไม่มีอะไรมากทำทุกวันนี้เพื่อ
่ เงิน
ผู้หญิงน่ะ
อืมหน้าเงิน <laughs>
โอเคบาย